หากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูก มาที่ Termcodgame Termcodgame รับเติม CP Call of Duty ในราคาที่ถูกกว่าเติมเองนะครับ นอกจาก Call of Duty เนี่ยก็มีเกมอื่นอีก มีทั้งเกม Free Fire ROV Valorant Overwatch แล้วก็อื่นๆอีกมากมายนะครับ ส่วนใครที่อยากได้ skin Jack Link และ Burger King ทางร้านก็มีขายนะครับ เติมประหยัดเติมถูกเติมเร็วนึกถึง Termcodgame ครับผม สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรากลับอยู่กับปืน AK ในหมวด AR นะครับ อยู่ดีๆ ปืนนี้นะครับก็กลายเป็นปืน meta เฉยเลยนะครับ เนื่องจากปืนอื่นเนี่ยมันโดน nerf หนักนะครับ ปืนนี้เนี่ยอยู่เฉยๆของมันเลย แทบไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับอยู่ดีก็โหดขึ้นมานะครับ บวกกับของแต่งที่ทำให้ปืนนี้เนี่ย recoil แบบนิ่งมากๆนะครับ ก็ทำให้ปืนนี้เนี่ย เป็น meta เลยนะครับ กระสุน 40 นัดนะครับ กล้อง MOP V4 นะครับ F-Tag Ripper เป็นตัว Under Barrel นะครับ แล้วก็จูน Recoil แล้วก็ Aim นิ่งนะครับ Barrel เป็นตัวยาวที่สุดนะครับ ตัวนี้บวกระยะ damage ได้ดีนะครับ แล้วก็จูน Recoil แล้วก็ระยะ damage นะครับผม ส่วน muzzle นะครับผมใส่เป็น Tempest GH50 นะครับ จูน Recoil 2 อันเลยนะครับ เท่านี้คุณจะได้ AK ที่นิ่งนะครับ ยิงสวนนี่บอกเลยว่า damage แรงกว่าชาวบ้านแน่นอนนะครับใน patch นี้ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดู AK กันต่อเลยดีกว่านะครับ ไปแล้วครับ ข้าง market ที่เดิม อุ้ยเสียงล่มงี้แสดงว่าเพื่อนร่วมทางเยอะครับ หรือเปล่า หันไปเหงาเหมือนเดิม
Enemy destroyed.
หนึ่ง มอบ
Use your attack map to hunt down the rest of them.
ผมสแกนคนรอเลยโซนนี้เยอะ
Occupation scan. Enemy surveillance is active. Stay low or use the
ไปไหนของมันวะ
Recon is scanning. Stay low. Good kill. The rest of that squad on your
ไปต่อนี่เลย ตรงนี้อะไรกำลังนัวเดี๋ยว
We've located the rest of them.
Where is อยู่เจอละ
The rest of that squad on your
ไอ้ปืนไอ้ตัวนี้มันแรงจังวะส่วนผมเกือบตาย ตื้อดึดตื้อ
Kill confirmed. We've located the rest of them. Destroyed. Use your attack map to hunt down the rest of them.
ฝั่งนู้นตัวหนึ่ง
Team made it to the safe zone. Enemy dropping into the AO.
Squad mate. Well done. Target down. Marking the rest of them.
บนลงมา ไม่ลงว่ะ มาแล้วมาแล้ว
Are all on your tac map. Get hunting. Marked remaining operators. Hunt them down. Be advised, enemy deployed the buy station.
คนโคตรเยอะเลย
Got a loadout drop inbound. Located the rest of them.
<laughs> วนกันอยู่เดี๋ยวนะ ไปดึงโหลดก่อน ชึบ บรังอาจดักคน เก็บโหลด
Use your tac map to hunt down the target down. Marking the rest of them.
ตามผมตัวหนึ่งเมื่อกี้ เขาเหลือตัวท้ายแล้วเขาไม่เล่น
Enemy soldier incoming. Advise you load up now.
ไม่ได้ชุบหรอกบอกเลย
You have reinforced marking the rest of them.
หนึ่งนายตรงนี้
Marking the rest of that squad on your tac map. Get hunting.
ปามงปามีด โอ้ไม่ได้คิววะ เลเซอร์ใครวะ คนเพียบเลย โอ้มันวิ่งเลยมีดว่ะ <laughs> วิ่งแรงจังเลยพี่ชาย ปึ๊บ ลบหลอกแล้วเข้าไปใหม่ อีกหนึ่งที ขึ้นรอเลย
Positive ID on the bounty target. Eliminate them. Enemy destroyed. Use your attack map to hunt down the rest of them. Good kill.
ยาฮู
Marking the rest of that squad on your tac map.
แอร์ตายอีกแล้ว
Get hunting.
ใครเขารวยแอร์ตายยังวะ เฮ้ย มันมีเยอะจังอ่ะ เห็นอีกตัวหนึ่งเมื่อกี้ ขวาตัว
Fire sale active. Prices have been reduced. Enemy destroyed. Use your attack map to hunt down the rest of them.
เพื่อนเอาให้เพื่อนเข้าหลังครับโดน อยากเก็บโหลดเหรอ โอ้ my god
Watch your six. Resurgence window is ending.
รอดไปได้ไงรอดมาได้ถึงรอบสอง ไปละ หาเกาะเล่นกัน
Remaining operators from that squad.
แจมหมดไม่สนลูกใคร
Hostile dropping into the area. Watch the skies. Target down. Marking the rest of them. Resurgence has closed.
ตื้อดื้อตื้อ
Hostiles in this area.
ไม่รู้แล้วฝั่งไหนแม่งในหมอกฝั่งไหนแม่งนอกหมอกตอนเนี้ย ลงอะดีละ ตื้อดื้อตื้อ เฮ้ยหลังแตก โหไม่ทันหรอเพื่อน
You made the top 25. Nicely done.
ไม่ลงไปชุบนะ ชุบทีไรกูตายตลอด อยากวัดไง เพื่อนนายเปล่า เฮ้ยเพื่อนนายเชิญเลยให้เพื่อนนายอ่ะ
To the safe zone now.
รอช้อนก่อน รอช้อนแก๊งนี้ก่อน เฮ้ยรีบบอกมาเร็วเพื่อน วิ่งลงว่ะ พวกนี้มันเล่นเป็นครับมันวิ่งติดกันเกิน เล่นเป็นไปก่อนหนึ่ง มองไม่เห็นเลยเลย โอ้ my god แฟดแม่งพอดีชิบหายไอตัวนี้แน่เลยนั่นไง โอ้โห โอ้โห โอ้โหเลยอะแบบโอ้โหเลยเพื่อนผมจะทำได้หรือไม่ เฮ้ยมีช็อปด้วย โอ้โหเอา เรียบร้อยอยากชุบกัน
One of 25 remaining. They hit us hard that time, but we will settle the score.
<laughs> โอ้ ผมจะเลื่อนเลยว่ะเมื่อกี้โดนแฟด